เจ็ดความเชื่อผิดๆในการเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งปีมีอะไรบ้าง คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ควรจะฟังไว้นะคะ แล้วก็ไม่ควรจะปฏิบัติ เพราะถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ไปปฏิบัติแล้วเนี่ยอาจจะเกิดผลเสียหรือว่าผลร้ายต่อลูกของเราได้นั่นเอง สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังดูแลลูกอยู่ซึ่งวันนี้นะคะจะนำความรู้หรือว่าความเชื่อที่ผิดๆนะคะของคนโบราณนะมาฝากสำหรับคุณพ่อคุณแม่กัน แล้วเรารู้ว่าแล้วว่าความเชื่อเหล่านี้เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องปฏิบัติแล้วอาจจะทำให้เกิดผลเสียกับลูกของเรามากมายเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องปฏิบัตินั่นเอง ความเชื่อผิดๆอันที่หนึ่งนะคะก็คือการดัดขาลูกนะคะตั้งแต่แรกเกิดจะทำให้ลูกของเราไม่ขาโก่งซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดอย่างยิ่งเลยนะคะ เด็กแรกเกิดนะคะในช่วงแรกเกิดถึงสองปีแรกเนี่ยขาของเด็กนะคะจะดูลักษณะเป็นเหมือนโค้งโค้งโก่งๆเนี่ยอันนี้มีได้อยู่แล้วซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะที่จะเกิดขึ้นเพราะว่า เด็กช่วงที่อยู่ในครรภ์นะคะในมดลูกเนี่ยก็จะมีงอขางอเข่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเกิดมาขาของลูกของเราก็จะมีลักษณะที่งอนะคะยังไม่ได้เหยียดตรง เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ใจเย็นๆนะคะไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องขาของลูกว่าเอ๊ะโตมาจะขาโกงโตมาจะขางอไหม ถ้าคุณพ่อคุณแม่ฝืนไปดัดนะคะอาจจะส่งผลเสีย ต่อกระดูกของลูกที่ผิดรูปได้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อแม่สังเกตอาการไปก่อนอ่าแต่ถ้าหากลูกเดินได้แล้วลูกเริ่มโตนะคะอายุสองปีขึ้นไปแล้วหรือเข้าโรงเรียนแล้วลูกยังมีลักษณะขาที่เดินขาโก่งๆหรือว่าขาดูแล้วผิดรูปอันนี้ควรจะพานะคะลูกของเรามาพบคุณหมอนั่นเอง ความเชื่อผิดๆข้อที่สองค่ะเรื่องของ การใช้ผ้าอ้อมนะคะมาป้ายลิ้นลูก คนโบราณจะเชื่อว่าการที่ใช้ ปัสสาวะลูกนะคะหรือว่าผ้าอ้อมที่เปียกปัสสาวะลูกเนี่ยมาป้ายลิ้นจะทำให้ลิ้นไม่เป็นฝ้าขาวนะคะซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะเพราะว่าปัสสาวะก็คือของเสียที่ออกจากร่างกายเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบคทีเรียพวกกรดยูเรียนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่าใช้ ผ้าอ้อมที่เปียกปัสสาวะลูกมากวาดลิ้นนะคะถ้าจะเช็ดทำความสะอาดควรใช้ผ้าอ้อมสะอาดชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะเช็ดจากโคนลิ้นมาหาปลายลิ้นก็พอ อันที่สามค่ะความเชื่อที่ คุณแก่หรือว่าคนโบราณเชื่อกันก็คือการที่เราเป็นไงคะบีบจมูกสันจมูกเนี่ยช่วงอาบน้ำ นะคะจะทำให้เป็นไงลูกจมูกโด่งนะคะซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะการที่จมูกเอ่อจะโด่งสันจมูกจะมากจะน้อยนะคะก็ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์เป็นส่วนใหญ่นะคะการที่ดึงแล้วดูเป็นไงดูจมูกโด่งๆขึ้นนั้นเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อเนาะเนื้อก็จะมาย่นๆเมื่อโตมาก็จะ หายไปเองนะคะ ไม่ใช่สันจมูก สันจมูกนี่เราไม่สามารถดึงขึ้นให้โด่งได้นะคะ เพราะขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าดึงดึงมากไงลูกเจ็บนะคะ หรือเป็นอักเสบได้ ข้อที่สี่นะคะ ความเชื่อที่ไม่ถูกต้องก็คือ การโกนผมไฟค่ะ คนโบราณจะเชื่อว่าถ้าเราโกนผมไฟให้ลูกเนี่ย จะทำให้ผมลูกดูดกดำ ซึ่งความเชื่อนี้ไม่ถูกต้อง ผมจะดกจะดำนะคะ เป็นมันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ นะ แต่การโกนผมไฟก็จะช่วยเรื่องของการทำความสะอาดบริเวณศีรษะลูกนะ อาจจะลูกเป็นไงคะ ร้อน อ่า ผดร้อน ผดเหงื่อ ก็จะขึ้นได้น้อย ทำความสะอาดพวกไขที่ติดมานะคะ ได้ดีกว่านะคะ ไม่ใช่เรื่องของการที่โกนผมไฟแล้วทำให้ผมดกดำหรือว่าผมเป็นมันนะคะ นั่นเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นั่นเอง ความเชื่อผิดๆอันที่ห้านะคะ ก็คือการให้ลูกนอนคว่ำแล้วศีรษะทุยนะคะ ให้ลูกนอนคว่ำตั้งแต่แรกเกิดนะคะ คนโบราณบางคนว่าให้นอนคว่ำเลยศีรษะทุยนะคะ หัวไม่แบนนะ ไอ้ที่บอกว่าศีรษะทุยหัวไม่แบนนี่ถูกต้อง แต่การที่ให้ลูกนอนคว่ำนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดคอน้องยังไม่แข็งนะคะ โอกาสที่จะเกิดภาวะเสียชีวิตขณะนอนหลับเนี่ย โอกาสเกิดได้สูง เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่กลัว หัวของลูกเราไม่สวย กลัวหัวแบน ควรจะให้นอนตะแคงนะคะ ตะแคงซ้ายบ้าง ตะแคงขวาบ้าง จะได้ไม่หัวแบนนะคะ แต่ถ้าดีที่สุดก็ช่วงคอยังไม่แข็งนะคะ สามเดือนแรกแนะนำว่าให้นอนหงายก่อนจะดีกว่า ข้อที่หกนะคะ คือคนโบราณก็จะแนะนำว่าให้ป้อนกล้วยหรือว่าป้อนข้าวของลูกเนี่ยได้เลยตั้งแต่หนึ่งเดือนแรกเกิด ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างยิ่งเลยนะ คนโบราณก็เชื่อว่า กินกล้วยหรือกินข้าวบดตั้งแต่แรกเกิดเนี่ย เด็กจะนอนดี เด็กจะจ้ำม่ำไม่ร้องกวนไม่งอแง นะคะ ซึ่งความเชื่อนี้ผิดอย่างมาก เพราะว่าในช่วงแรกเกิดนะคะ หนึ่งเดือนแรกเกิดเลยเนี่ย เด็กจะยังไม่มีน้ำย่อยสำหรับการย่อยพวกโปรตีน ย่อยไขมัน หรือว่าย่อยพวกคาร์โบไฮเดรต โอกาสที่จะทำให้เด็กมีภาวะลำไส้กลืนกันหรือลำไส้อุดตันเนี่ยมีได้สูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นในหกเดือนแรกนะคะ เด็กที่ยังมีน้ำย่อยที่ไม่ดี น้ำย่อยยังน้อยอยู่ แนะนำว่าให้ดื่มนมอย่างเดียว ถ้าเป็นนมแม่เนี่ยจะดีที่สุดเลย แล้วก็ความเชื่อผิดๆข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือการนำทารกนะคะ ไปส่องแดดหรือไปตากแดดตอนเช้าๆทุกๆวันจะช่วยลดภาวะเหลือง ซึ่งเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะ แสงแดดจะไม่ได้ช่วยให้ลดภาวะเหลืองนะคะ หรือถ้าช่วยก็ช่วยน้อยมากๆ เพราะว่าแสงแดดนะคะ ความเข้มข้นของรังสีหรือว่าแสงไฟนะคะ ของหลอดเหมือนนีออนเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ สำหรับการขับสารเหลืองออกจากลูกนั่นเอง เนาะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่า ควรถ้าเหลืองมากก็มาพบคุณหมอ ให้คุณหมอส่องไฟรักษาจะดีกว่า นี่คือความเชื่อผิดๆนะคะ ที่ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เชื่อแล้วนำไปปฏิบัติ เพราะว่าอาจเกิดผลเสียกับลูกได้ นี่คือความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณแม่ท่านไหนสนใจเข้าคอร์สคุณแม่ดูแลครรภ์ก็สอบถามเข้ามาได้เลย หรือคอร์สคุณแม่ดูแลลูกนะคะ ช่วงนี้ราคาโปรโมชั่นกำลังเปิด ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ